มานะคะ เด็กๆบ้านไหนกินข้าวไม่อร่อย กินส้มตำไม่แซ่บไม่นัว ต้องดูนี่นะคะ นี่ค่ะ อ้าม กุนเชียงน้อยกินข้าว เอ้ย ไม่ใช่ข้าว แกเป็นเส้นหมี่ลวกกับส้มตำนะคะ ดูวิธีการม้วนม้วนเส้นหมี่แล้วก็เอาสาวขึ้นปากนะคะ ยกขึ้นกินแบบนี้นะคะ อร่อยแซ่บถึงใจนะคะ ดูค่ะ กินอย่างมีความสุขนะคะ อ้าม ตั้งใจกินมากหรือตั้งใจดูมากนะคะ โอ้โห เส้นยาวดึง นานวิธีการนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ตามติดด้วยส้มตำนะคะ โอ้โห ตามติดด้วยซดน้ำส้มตำแซ่บๆนะคะ ซดค่ะเบาๆค่ะ อื้อหือ แซ่บ อ้าว ทีนี้ก็กินเส้นมะละกอนะคะ อื้อหือ อร่อยค่ะ ม้วนกินเส้นต่อนะคะ อืม ม้วนๆแล้วยกจานใกล้ๆปากเลยค่ะ โอ้โห นี่นะคะ สุดยอดค่ะ เด็กพันจิ๋ว แค่นี้ก่อนนะคะ